สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิวนะครับรอกหยดน้ำ Ryoko Sierra S หนึ่งร้อย ครับ ก็พร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ ภายในก็ บุโฟมสวยงามนะครับสำหรับกล่อง ดู มาดูภายนอกกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นตัวสีเทานะครับ สปูลสีแดงนะครับ แขนเป็น Kevlar นะครับ เป็นคาร์บอน Kevlar ครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี คลิกเสียงปลาลากเลยครับ ประมาณนี้ ต้องบอกว่ารอกตัวนี้ เบามากๆนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปของ วี แบท เอ็ม เก้า นะครับ อันนั้น หนึ่งร้อยสามสิบห้ากรัม ว่าเบาแล้วนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ โอ้เบามากๆ สำหรับสเปค สเปคคร่าวๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นรอกรอบ เจ็ดจุดหนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็ลูกปืน สิบ บวกหนึ่ง ตลับ น้ำหนัก ในกล่องบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมครับ เดี๋ยวเราจะไปชั่งกันดูนะครับว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จริงหรือเปล่านะครับ แม็กแดก หก กิโลนะครับ ก็คือกำลังเบรก หก กิโลนั่นเอง นะครับ จุดเด่นของรอกตัวนี้นะครับ แน่นอนเลยครับ ก็คือเรื่องของ น้ำหนักนั่นเองครับ เดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูว่าน้ำหนักของตัวรอกนะครับ ที่เขาบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนั้นเดี๋ยวไปชั่งจริงๆว่ามันจะเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักชั่งจริงอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง กรัมนะครับ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดหนึ่ง กรัม โอ้โห คือเบามากนะครับ เดี๋ยวไปดูระบบหน่วงข้างในบ้างนะครับ ระบบหน่วงตัวนี้ ตัวเปิดสปูลจะเป็นแบบ ผลักนะครับ ผลัก เป็นผลักแล้วก็หมุนนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับก็ จะเป็นแม่เหล็กนะครับ แปด เม็ด เดี๋ยวจะชั่งฝาข้างให้ดูนะครับ หนักเท่าไหร่ ฝาข้าง สิบเจ็ดจุดสอง กรัมนะครับ ก็ต่อไปก็จะเป็น เดี๋ยวลองชั่ง spool นะครับ spool เบามากนะครับ แล้วก็จะมีเป็น ลูกปืนครับ ลูกปืนจะมี cover กันฝุ่นด้วยนะครับ ชั่ง น้ำหนัก spool นะครับ ห้า กรัมนะครับ เบามากเลยนะครับ ห้า กรัมเท่านั้นเอง สาเหตุที่รอกตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเบามากๆเลยครับ ส่วนหนึ่งก็คือขนาดของรอกด้วยครับ เพราะว่ารอกมันค่อนข้างจะตัวเล็กนะครับ เทียบกับฝ่ามือให้ดูครับ ก็จะเล็กค่อนข้างเล็กนะครับ ก็ วัสดุนะครับ เฟืองข้างในก็จะเป็นเฟืองอลูมิเนียมนะครับทำให้รอกนั้นมีความเบานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของ knob นะครับ knob ก็จะ ทำมาให้มีน้ำหนักเบานะครับ รวมทั้งตัว handle นะครับ handle ก็จะเป็น คาร์บอนนะครับ ก็ทำให้รอกมีความเบาเข้าไปอีกนะครับ ก็ตัว spool ก็เจาะรูนะครับ นะครับทำให้ spool มีน้ำหนักเบานะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูความลื่นกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ปรับที่ศูนย์นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เหยื่อเบานี่สบายเลยนะครับ แนะนำว่าจะรอกตัวนี้ควรใช้งานนะครับ ก็ถ้าจะให้เหมาะจริงๆ ก็เป็นพวกงานพวก ยู แอล นะครับ ประกบกับคัน ยู แอล สวยๆนะครับ สักคันนะครับ เบาๆนะครับ ตีได้ทั้งวันนะเพราะว่าน้ำหนักเบามากนะครับ นี่ครับ น่าจะเหมาะกับงาน ยู แอล นะครับ เนี่ยผมลองเอามาจับคู่กับคัน ยู แอล นะครับ นี่ดูสวยมากเลยนะครับ สำหรับคันตัวนี้ก็เป็นของ V-Band นะครับ Spider Coco นะครับ หลักร้อยเองนะครับ ไปจับคู่ก็ได้นะครับ นี่ว่า สวยลงตัวมากนะครับ สำหรับรอก Ryoko Sierra นะครับ ราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวก็ใครสนใจเดี๋ยวผมฝาก ช่องทางติดต่อไว้ด้านล่างนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวรอกหยดน้ำ Ryoko Sierra S หนึ่งร้อย นะครับ ก็ หากใครชอบคลิปแบบนี้กดติดตามไว้นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือสินค้าดีๆนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการชมมาจนจบนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ